ค่ะเด็กๆ ต่อจากการทำกิจกรรมเคลื่อนไหวนะคะ เราก็มาทำกิจกรรมเสริมประสบการณ์กันค่ะ วันนี้ครูก็มีใบงานมาให้เด็กได้ทำกันด้วยนะคะ ใบงานวันแม่แห่งชาติค่ะ แบบนี้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปทำใบงานกันเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวันแม่แห่งชาตินะคะ ค่ะเด็กๆ วันแม่แห่งชาตินะคะ ตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปีค่ะ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถของรัชกาลที่ เก้า ค่ะ ซึ่งเป็นวันที่ลูกๆนะคะจะแสดงความรัก ต่อแม่นะคะ แล้วก็ประชาชนนะคะก็จะแสดงความรักต่อราชินีค่ะ ในรัชกาลที่ เก้า ค่ะ ค่ะเด็กๆต่อไปเราก็จะมาทำใบงานกันนะคะ นี่เลยวันนี้ครูก็มีใบงานมาให้เด็กๆทำกันด้วย เป็นใบงานเกี่ยวกับ เป็นรูปจำลองนะคะของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถรัชกาลที่ เก้า นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ให้เด็กนะคะระบายสีให้สวยงามแล้วก็เหมาะสมนะคะ แล้วก็ให้เด็กนะคะระบายสีตรงตัวอักษรตรงนี้นะคะ ซึ่งเขียนว่าทรงพระเจริญค่ะ ค่ะวันนี้นะคะครูก็มีตัวอย่างการระบายสีมาให้เด็กๆได้ดูกันด้วย สวยไหมคะ ให้เด็กระบายให้สวยงามนะคะ แล้วก็เหมาะสมด้วย ค่ะสำหรับใบงานกิจกรรมเสริมประสบการณ์ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย